กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในดาววันนี้เราอยู่กันในเกมถังซาน Reload ภาค สอง นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีตัวละครภาค สอง ค่อนข้างที่จะเพียบเลยนะ และทำไมผมถึงกลับมาเล่นคือผมเห็นทางด้านของแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game เนี่ยมันขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยทุกคนก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมคนมาเล่นเยอะจังนะครับผมมันมีอะไรมีกิจกรรมอะไรพิเศษหรือเปล่า แล้วก็ลองมาเล่นดูอ๋อผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงกลับมาเล่นกัน ซึ่งขนาดผมยังรู้สึกแบบอือหือแจกก็เยอะนะครับผมแถมยังมีหยวนฟรีที่แจกวันละสามร้อยกว่าหยวนด้วยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันดีกว่าเนาะว่าระบบตอนนี้เนี่ยเขาปรับอะไรบ้างนะครับผมและถ้าเกิดว่าทุกคนกลับมาเล่นเนี่ยมันจะมีความสะดวกสบายยังไงบ้างเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับก็อื่นเลยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และก็ไปกันเลยดีกว่าทุกคนอย่างแรกนะครับผมก็คือหลังจากที่เราเล่นมาสักพักแล้วใช่ไหมจนระบบสอนเนี่ยมันเลิกสอนแล้วเราก็มาดูที่ไอ้ตรงนี้นะครับผมก็คือทางด้านของกิจกรรมเนาะเปิดเข้ามาเต็มหน้าเลยครับผมก็คือทางด้านของเจียงนันหนาระดับ SRP SRP ในเกมนี้เนี่ยโอ้โหก็คือคลาสสูงสุดเลยเนาะก็จะมีอะไรบ้างมีระดับ A อ่ะเอาเป็นว่าเราตัดทิ้งเนาะปัจจุบันก็มีระดับ เอส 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 นะครับผมเออ เอส เอส อาร์ ใช่ไหมล่ะเอออันนี้ เอส เอส อาร์ นะ เอส เอส อาร์ เสร็จจะเป็นทางด้านของ เอส พี อันนี้สูงสุดนะครับผมแล้วก็เป็น เอส เอส พี แล้วก็ต่อไปครับเป็น เอส อาร์ พี นั่นเองนะอันนี้ก็คือระดับคลาสสูงสุดและเจียงนันหนานเนี่ยก็ได้มีการแจกฟรีคุณคิดเอาว่าไอระดับ เอส อาร์ พี เมื่อก่อนที่ผมเลิกเล่นนะโอ้ก็มันต้องเติมอ่ะแต่ตอนนี้คือทำภารกิจเนี่ยผมเล่นวันแรกเลยนะครับผมเล่นไม่กี่ชั่วโมงก็ได้เจียงนันหนานระดับ เอส อาร์ พี มาแล้วนะครับผมเป็นเศษนะ <laughs> เออก็ต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับผมก็มีอยู่ทั้งหมดประมาณเจ็ดวันเนาะทำเสร็จก็จะได้รับทางด้านของเจียงนันหนานไปเลยอืมจะเป็นประมาณนี้ซึ่งอย่างอื่นมีอีกไหมยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะเว้ยอ่าเดี๋ยวเอาของฟรีก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องการเติมเอ่อของฟรีจะมีตรงไหนวะเนี่ยอ่าตรงนี้ตรงนี้นะครับผมถูกแล้วนะอยู่ที่เดียวกันกับเจียงนานๆเลยก็คือเราจะใช้หยวนเติมเอ้ยเติมหยวนไปนะครับผมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหยวนใช่ไหมล่ะล็อกอินครบเจ็ดวันเอาจริงๆเราไม่ต้องเติมก็ได้นี่หว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้ด้านบนเนี่ยมันเป็นของฟรีใช่ไหมล่ะล็อกอินครบเจ็ดวันครับได้ SRP เป็นทางด้านของปู่เสวียนใช่ไหมผมถ้าเกิดว่าผมจำชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นทางด้านของที่สุ่มนะครับผมอ่าจะเป็นประมาณนี้หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มองทางด้านของพวกตัวละครแบบระดับคลาสสูงสุดเอาแค่แบบ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ พี เนี่ยเฮ้ยมีบ้างไหมนะครับผมก็ต้องบอกได้เลยว่ามีนะเดี๋ยวผมเปิดไปที่ตรงนี้ให้ดูขออภัยว่าทุกคนผมจำไม่ได้ว่าไอตอนที่มันสอนน่ะมันสอนไปกดไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมเมื่อเราทำเงื่อนไขสำเร็จใช่ไหมเราก็จะมีการไปกดสุ่มได้ซึ่งผมเนี่ยก็ไปสุ่มมันจะมีให้รีประมาณสิบโลนะครับผมที่เราต้องการเนาะผมก็ได้เป็นทางด้านของไอตัวนี้ปูโลเกานะครับผมแล้วก็ได้เป็นทางด้านของเสี่ยวไปเนาะส่วนทางด้านของไต้มู่ไปอันนี้จะเป็นทางด้านของตัวละครแจกฟรีครับผม ซึ่งก็จะมีหยวนอีกนะ อันนี้ก็หยวนแจกฟรีทุกๆวันนะ สามารถมากดรับได้แล้วก็ดองได้ด้วยเผื่อใครเนี่ยกำลังรอทางด้านของกิจกรรม อืม เห็นไหมอันนี้ก็เป็นตัวละครภาคสองครับ เสียงเดียวคือยังไม่ได้มีทางด้านของภาษาไทย เออ ก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะ คิดว่าอ่ามันขึ้นเป็นอันดับ top หนึ่งอยู่แล้วอะภาษาไทยน่าจะตามมาทีหลัง ทีนี้เรามาพูดถึงทางด้านของระบบกาชากันหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่จะสุ่มนะกดเข้ามาที่กิจกรรมน้องส้มตรงนี้ครับผม แล้วก็กดเข้ามาที่ตู้สุ่มตรงนี้นะ โดยตู้สุ่มนี้เนี่ยเอาไว้สุ่มทางด้านของตัวละครอย่าง SRP นะครับผมสามารถสลับได้เลยนะว่าคุณเนี่ยจะสุ่มทางด้านของตัวไหน จริงผมอยากได้ส้ม <laughs> อ่ะเก็บครบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเศษก็จะได้เป็นทางด้านของหนึ่งตัวละครแล้ว และตัวนี้หามาจากไหนก็หาจากกิจกรรมตรงนี้แหละนะครับผม มันจะเป็นพวกแบบเออกิจกรรมเติมเงินอ่ะ login วันที่ทรงวันที่สอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราแบบเอาธรรมดานะ ได้ระดับ เอส เอส พี เนี่ย ตัวละครอาชูล่าหรือฮัวอีห้าวนะครับผมหรือจะเป็นถังอุถงนะครับผมก็จะมีด้วยนะ อันนี้ผมก็ขอรับไปแล้วกันนะครับผมวันแรกโอเค เดี๋ยวไล่ดูกิจกรรมก่อนกิจกรรมอันที่สองเป็นอะไรเอ่ยนี่นี่มันจะอยู่ตามนี้แหละเออผมจะใช้เพชรซื้อก็แล้วกันนะครับผมซื้อไม่ได้อ๋อมันให้ซื้อตรงนี้เหรอนี่นี่นี่เรากดไปเลยนะครับผมเสีย เก้าพัน กว่าเพชรอ่าได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีอะไรให้เอาอีกไหมตรงนี้จะสิบเพชรหรอระดับ เอส พี นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เอส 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 นะครับผมก็มาแลกตรงนี้ได้พวกกิจกรรม เอ่อมันมีแค่นี้หรอ ผมว่ามันน่าจะมีอย่างอื่นอีกนะ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนดูกิจกรรมก่อนเอ่ออันนี้น่าจะเติมหยวนใช่ไหมครบตามกำหนดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจกดเข้าไปดูก่อน ลองสักกี่หยวนกดอันนี้ไปนะครับผมมันก็จะมีการหักคูปองนะที่มีการแจกฟรีเดี๋ยวขออนุญาตเช็คดูก่อนนะครับผมว่ามันใช่เติมตรงนี้ไหมหรือว่ามันเป็นระดับ วี ไอ พี วะอ่ะใช่จริงๆด้วยนะครับผมก็คือไม่ต้องใช้เงินจริงเติมกดเข้าไปที่ตรงนี้อย่างเช่นตรงนี้มันเป็นของสามสิบหยวนใช่ไหมเราก็เติมไปเลยไอ้พวกแพ็คสามสิบหยวนตรงนี้นะครับผมไม่ใช่ด้านบนนะ <laughs> ด้านบนผมเติมไปแล้วคือไม่ได้นะครับผมก็แสดงว่าเขาให้เติมด้านล่างอ่ะจะเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมตรงนี้เราก็จะได้ที่สุ่มที่มันเป็นตัวละครระดับ SRP ค่อนข้างหายากอยู่พอตัวนะตัวนี้จะเป็นจำกัดเวลาตัวนี้จะอยู่เป็นทางด้านของถาวรเราสามารถดองไปก็ได้นะครับผมส่วนใครที่เป็นสายเติมหน่อยนะครับผมสามารถมาจัดแพ็คตรงนี้ได้นะครับผมก็จะได้เป็นหนึ่งตัวละครทันทีนะระดับ SRP แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายฟรีเจียงนานๆนะครับผมกับปู่เสวียนเนี่ยเราจะได้ทั้งสองอยู่แล้วนะครับผมอ่ะก็จะครบประมาณนี้เนาะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูระบบทางด้านของต่อสู้กันดีกว่าว่ามันง่ายแค่ไหนนะในตอนนี้เนี่ยผมเลเวลตันจริงๆมีด่านอื่นไหมที่ผมพอลงได้เดี๋ยวผมขออนุญาตกดดูก่อนอ่ะไม่ได้นะครับผมอ่านี้มันตีได้ประมาณสามครั้งต่อวันนี่หว่าลืมไปฟิตคนละอันนะครับผม auto จะได้ด่านหนึ่งกับด่านสองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะระบบการต่อสู้เอ้ยไม่ดีไม่ใช่ระบบการต่อสู้ ระบบไอ้นี่นะครับผมก็คือการอัพตัวละครผมชอบมากเลยนะ ก็คือเลเวลตอนนี้เนี่ยมันจะอิงจากเลเวล ไอ ดี ของเราใช่ไหมไม่ต้องไปนั่งอัพทีละตรงทีละตัวแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเลเวลของเราเนี่ย ไอ ดี ของเรามันอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมอย่างเช่น ยี่สิบสอง ทุกตัวจะเป็น ยี่สิบสอง หมดเลย ดังนั้นคุณสามารถสับตัวอะไรมาเล่นก็ได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปทำของตัวนู้นตัวนี้ และถามว่าไอ้พวก artifact ล่ะมันอิงจากตัวไหน คือระบบตรงนี้เลยนะครับผมจากที่เดียว ดังนั้นคุณแค่มาอัพตรงนี้ปุ๊บปั๊บเสร็จนะครับผมจบเลย แล้วคุณอยากจะเล่นตัวอะไรคุณแค่สับตัวละครนั้นเข้า เป็นไงโคตรดีนะครับผมระบบปัจจุบัน <laughs> ถือว่าใช้ได้ครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวละครหนึ่งตัวมันอัพอะไรได้ อย่างแรกเลยนะครับผมมีเศษตัวละครซ้ำก็อัพได้ปกติเนาะเลเวลตอนนี้จะไม่มีแล้วนะ เพราะว่าเลเวลเนี่ยมันอิงตามเลเวล ไอ ดี เรา แล้วก็ไปกันต่อที่ตรงนี้นะครับผมก็คือใช้เศษตัวอะไรก็ได้นะครับผมพวกเศษเกลือๆตัวละครระดับองค์ระดับ อาร์ เอามาอัพให้ตัวละครใต้มุไปเนี่ยมันเลื่อนขั้นนะครับผมอืมแล้วก็ต่อไปครับอันนี้ก็เอาไว้ดันค่า status พลังเนาะอันนี้เราก็สามารถ reset ได้อยู่ดีอ่าแล้วก็ถัดไปสายใยนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยระบบกระดูกนะครับผมมันก็ไปรวมกันใช้เหมือนกันทั้งหมดแล้วนะครับผมแค่กดอัพตรงนี้จบเลย ทีนี้เราก็ไปเล่นเกมโดยที่เราสามารถกดสับตัวละครได้เลยอ่ามีอะไรให้เล่นไหมตอนนี้ <laughs> ผมดันเล่นแบบเพลินจนจนมันจบไปแล้วอะโอเคทุกคนผมรู้แล้วว่าผมพลาดอะไรไปหนึ่งเลย <laughs> ดันเลเวลตรงนี้ได้นะครับผมกดบวกเนี่ยเราจะซื้อเป็นทางด้านของ อี เอ็กซ์ พี เออมันก็จะดันไปได้ต่อเนาะแล้วก็อย่างที่สองนี่ก็คือทำภารกิจด้านซ้ายอ่าตอนนี้มันก็เลยจะไม่ตันแล้วเอ่อเนื้อเรื่องก็ไปได้ต่อนะครับผมเลเวลถึงกำหนดรอพีพง พี พี เปิดบอกเลยว่ามันแน่นะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูกันแล้วกันว่าระบบมันง่ายแค่ไหนเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะถ้าเกิดว่าเราจะสู้เองเราก็ปิดไปได้เลยนะแล้วก็ไปต่อสู้ครับนี่แบบนี้แค่นี้นะครับผมซึ่งระบบต่อสู้เนี่ยเขาจะไม่ถามนะเรากดเข้าด่านเลยมันก็จะเป็นการต่อสู้แบบนี้ส่วนตัวละครนะครับผมก็ลากย้ายได้นะแต่ว่าผมเนี่ยได้มีการเร่งความเร็วอ่ะเดี๋ยวปรับความเร็วปกติก่อนเออนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเจอด่านตึงๆหน่อยแล้วก็ย้ายตัวละครเรามาได้นะครับผมให้ใต้มูไปออกมาแบบนี้เออหรือว่าจะให้ใต้มูไปเนี่ยบุกนะครับผมอืมโจมตีไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> ขอโคตรตึง <laughs> ผมปรับเป็นทางด้านของคูณสิบไว้เพราะว่าผมรีบเล่นไงเออใครตายไหมเนี่ยทำไมตัวละครเราน้อยจังวะ <laughs> มาอยู่เป็นทางด้านของตัวละครแถวหลังหมดเลยนี่มีอาวุธวิญญาณด้วยโคตรตึง เดี๋ยวมีสัตว์วิญญาณอาวุธวิญญาณอีกโอ้โหเยอะแยะแล้วก็มีอะไรนะอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดว่าเราจะกดข้ามนะครับผมให้เปิดมาฝั่งนี้เดี๋ยวมันจะผ่านด่านอัตโนมัติส่วนการจัดตัวละครก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับผมตรงนี้เลยแล้วก็ทำการจัดตัวละครอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเลเวลเนี่ยเออมันปรับให้เท่ากันหมดเนาะเพราะฉะนั้นอัพแค่ดาวตัวละครเอามาเล่นก็พอแล้วนะครับผมก็สามารถสับตัวละครแล้วเอามาเล่นได้แค่นี้เองอันนี้ผมจะเปิด auto นะครับผมแล้วก็ผ่านด่านดูนะแล้วเปิดไว้แค่นี้เวลาถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจผ่านด่านเราอยากมา พี วี พี ในแต่ละวันเป็นไงระบบไม่ง่ายขึ้นเยอะนะครับผมก็ฝากเอาไว้เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะมีแจกหยวนฟรี สามร้อยยี่สิบแปด หยวน แล้วก็แจกตัวระดับคลาสสูงสุดนะครับผม สอง ตัวละครก็คือจะเป็นทางด้านของเจียงนันหนานระดับทางด้านของ SRP กับทางด้านของปูเสวียนเนี่ยที่ login เจ็ด วัน อันนี้เราไม่ต้องเติมหยวนก็ได้นะ เพราะว่า login ครบ เจ็ด วันยังไงก็ได้ หนึ่ง ตัวอยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผม ส่วนทางด้านของกิจกรรมก็จะมีสุ่มอีกอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเราเนี่ยสามารถใช้หยวนตัวนี้เนี่ยในการไปซื้อแพ็คต่างๆ ได้ทำภารกิจเสร็จก็กดกาชาเอากันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าครับผม ขั้นตอนแรกครับกดเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมากดเข้าไปที่ดาวน์โหลดได้เลย ใครเป็น iOS นะก็สามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปวางใน Safari เวลาเรากดดาวน์โหลดเนี่ยเขาจะมีแนะนำวิธีการนะครับผมวิธีการโหลดแล้วก็ติดตั้งเข้าเล่นเออทำแบบไหนก็ลองไปทำตามเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เลยนะครับผมช่องพี่นัตตี้เนี่ยเคยสอนไว้อยู่นะก็คือสอนโหลดเกมบน x เจ็ด Game นะครับผมวิธีการโหลดก็ใช้วิธีการเดียวกันนั่นแหละซึ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นทางด้านของระบบ Android นะก็จะง่ายหน่อยกดดาวน์โหลดไฟล์อ่าอันนี้ผมเคยโหลดแล้วก็จะกดดาวน์โหลดอีกครั้งกันแล้วกันเนาะแล้วก็ทำการกดเปิดไปนะครับผมนี่แล้วก็กดติดตั้งเราก็จะได้เป็นทางด้านของ store ที่ชื่อว่า x เจ็ด Game นะกดเข้าเปิดเข้าไปหนึ่งทีครับผมถ้าเครื่องเราเป็นภาษาไทยหรือว่าตัวนี้เป็นภาษาไทยเนี่ยเราสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้ว่า Soul Land Reload แบบนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นภาษาอังกฤษก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษกันแล้วกันเนาะ store ผมเนี่ยเป็นภาษาไทยก็พิมพ์ว่า Soul Land Reload เนี่ยแบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองพิมพ์ดู So Soul Land Reload นะครับผมนี่อืมในตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครดาวน์โหลดวันนี้นะมันขึ้นเป็น top หนึ่งอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถไปดูได้เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะ
斗罗I P 经典版本，内容已开放至最新的 S U P 级别。
แล้วก็กดที่ตรงนี้นะครับผมขอพูดหน่อยนะก็คือ
最核心的是，每天传送三百二十八袋金券，
มันจะมีการบอกเซิร์ฟเวอร์ว่าเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดเนี่ยมันเปิดตอนไหนนะครับผมอืมเดี๋ยวมันจะมีตอนเดี๋ยวมันจะมีเปิดสิบแปดนาฬิกากับสองทุ่มอีกทีถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ไปละทุกคน
而且不限时间，能一直存。后期 S U P 活动开启就直接拉满。神技上限提升至十级，这增加了数值深度，让养成节奏对标官服，上手零门槛。红利也很实在，全场礼包。